ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว เป็นนิยายสำหรับ fanfic fan-made fan fiction หรือจะให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ เป็นของแฟนคลับที่เขียนขึ้นมาตามเนื้อเรื่องของต้นฉบับ แล้วนำบทมาดัดแปลงตามความชอบของตนเอง เป็นสิ่งที่แฟนคลับได้ทำขึ้นมาสำหรับนิยายบทนี้ ผมก็ได้ทำการขอจากคนแต่งแล้วนะครับ และผมก็ได้รับอนุญาตมาแล้ว ผ่านการตกลงกับคนแต่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองหาอ่านดู ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับคงจะไม่มีมาดราม่าแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วคาเลออนได้ขอเป็นลูกน้องของริมุรุและริมุรุก็ได้ปฏิเสธไป และคาเลออนได้ตัดสินใจจะไปขอรีดเงินจากมิลิม เพื่อมาเปลี่ยนค่าการสร้างเมืองของเขาขึ้นมาใหม่ริมุรุที่เข้าใจว่าลูกสาวของเขานั้นไม่มีตังค์จึงได้ให้คาเลออนมาอยู่กับเขา เงินทุนในการสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ริมุรุจะเป็นคนออกเอง อย่าให้ไปรบกวนมิลิม เมื่อได้เห็นท่าทีของริมุรุแบบนั้นกีได้พูดขึ้นมาว่าโอ้นี่คือความลำเอียงใช่ไหมเนี่ยริมุรุที่กับข้าล่ะขึ้นเสียงซะน่ากลัว แต่พอเป็นเรื่องของมิลิมกับเดือดดาลเดือดร้อนออกหน้าออกตาแทนทุกเรื่องเลย ปีศาจก็อิจฉาริษยาเป็นเหมือนกันนะเจ้ารู้หรือเปล่า เมื่อได้ฟังคำกล่าวของกีริมุรุก็พูดว่า เงียบไปเลยกี พอริมุรุตะคอกใส่กีก็พูดว่าสาวงามนี่มันช่างโหดร้ายจริงๆเลยนะทำเอานึกถึงเวลซาร์เลย กีก็ทำท่าจะซับน้ำตาออกมาด้วย กีเขาได้ทำท่าทีเหมือนจะเล่นใหญ่ แถมยังพาดถึงเวลซาร์อีก คงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก ถ้าไม่ติดที่ว่าเวลซาร์เองก็เย็นอยู่ข้างๆตัวกีนั่นแหละ ก็โดนหมัดเข้าไปเต็มใบหน้าไปเสีย มันก็สมนำหน้าแล้วล่ะ จะว่าไปแล้วกีกับเวลซาร์สองคนนั้นความสัมพันธ์กันถึงขั้นไหนกันแล้วนะ น่าสนใจจริงๆ ขณะที่ริมุรุกำลังคิดอยู่แบบนั้น ตัวของลามารีได้กล่าวขึ้นมาว่า แต่ว่าที่กีพูดมันก็ถูกนะริมุรุลำเอียงเกินไปแล้ว กับข้าหรือว่าอาจารย์ก็ไม่เห็นจะตามใจเท่ากับแม่ริมเลย ลามาริสก็บ่นกับเขาด้วย แต่ว่าเธอน่ะอยู่กินฟรีอยู่ในเมืองของฉันแล้ว ยังต้องให้ตามใจอะไรอีกหรอ ไอ้เจ้าพวกนี้ได้คืบก็จะเอาศอกจริงๆ ดูอย่างเวดาล่าคุงสิเขาไม่ได้บ่นอะไรสักคำ คงจะคิดได้ว่าอย่างน้อยริมุรุก็ดีกว่าพี่สาวทั้งสองคนละมั้ง ยังไม่จะขาดคำเวดาล่าได้หัวเราะและพูดว่าเกี๊ยะอาฮาของมันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วล่ะลามาเลส ก็สลับริมุรุแล้วไม่ริมเป็นจำพวกพิเศษ ที่พวกเราเทียบไม่ติดยังไงล่ะ ทุกคนตกใจในคำพูดของเวลดาล่าคำพูดที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังของเขาได้จุดประกายความสนใจบนใบหน้าของเหล่าจอมมารคนพิเศษในบริบทของที่เวลดาล่าได้หมายถึงนั้นก็คือลูกสาวทางดวงวิญญาณ แต่คนที่ไม่ได้รู้เรื่องนั้นสิจะคิดไปในทางไหนกันนะ และคนแรกเลยที่ถามขึ้นมาก็คือกี กีได้ถามว่า โอ้ยริมุรุหรือว่าเจ้าจะแอบชอบ กียังพูดไม่จบริมุรุจะได้ตัดบทว่าไร้สาระนาเวดาร่าก็พูดไม่คิดหน้าคิดหลังเป็นปกติอยู่แล้ว อย่าไปสนใจเลย ไม่สิ ไม่ต้องให้ค่ากับคำที่ออกมาจากปากของเวดาร่าได้ก็ยิ่งจะดีเจ้าหมอนี่เพิ่งจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาไม่รู้ว่าสติจะกระทบกระเทือนอะไรหรือเปล่า ช่างเขาเถอะ ลามาเลกำลังจะถามต่อ แต่ว่าริมุรุก็ได้ขัดขึ้นมาเสียก่อน จากน้ำเสียงในตอนอธิบายก็รู้แล้วว่าไม่อยากจะพูดอะไร และไม่ให้ความสำคัญที่จะพูดด้วย เพราะแบบนั้นจึงไม่มีใครซักไซ้ถามหาอะไรต่อทั้งนั้น มีแค่มิลิมเท่านั้นที่งงๆอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอจึงได้หัวเราะแล้วได้พูดอย่างไร้เดียงสาว่าว้าฮ่าฮ่ามันแน่นอนอยู่แล้ว ว่าสำหรับริมุรุข้าพิเศษกว่าพวกเจ้า ข้ากับริมุรุเป็นเพื่อนซี้กันนี่นา เมื่อได้ฟังมิลิมกล่าวแบบนั้นริมุรุได้คิดในใจว่าน่ารักไร้เดียงสาและน่ารัก อยากหน่วยแก้มนั้นสักครั้งจัง ถ้าไม่ติดที่ว่าในตอนนี้อยู่กึ่งกลางของงานประชุมอันเคร่งเครียดแบบนี้ เสร็จจากเรื่องนั้นกีได้กล่าวขึ้นมาว่า หลังจากนี้แล้วคาเลออนและเฟหลุดออกจากตำแหน่งของจอมมารผู้เจ้าจงไปรับใช้ริมุรุตามที่ต้องการเสียเถอะ เมื่อได้จบคำขอร้องแล้วพวกเขาก็พอใจ แต่ว่าการประชุมก็ยังไม่จบ เมื่อมีคนได้ลงมาจากตำแหน่งของความวุ่นวายก็ได้มีต่อไปในทันที การแบ่งปันส่วนพื้นที่ ที่อยู่ภายใต้การปกครองของจอมมาร จอมมารมีศักดิ์ที่เหมือนกับเป็นผู้นำดินแดนต่างๆ คือราชาในอาณาเขตของตนเอง ซึ่งดินแดนของจอมมารแต่ละตนก็นับว่าเป็นรัฐอย่างชัดเจน มีเส้นแบ่งพรมแดนที่แน่ชัด มีประชากร มีกฎหมาย มีรัฐบาล หรือผู้ทำการบริหารประเทศ จะเรียกว่าเป็นผู้สนองพระราชโองการของราชาก็ว่าได้ ในการพูดคุยนี้มีการแบ่งประเภทของจอมมารออกมาเป็นอยู่3หมวดหมู่ จำพวกมั่นคงทางดินแดน จำพวกพเนจร และจำพวกที่ไม่มั่นคงในดินแดน อย่างแรกเลยก็คือพวกที่ดินแดนมั่นคงอยู่แล้ว กีเขาก็ยังคงปกครองดินแดนแห่งน้ำแข็งนิรันดร์ ที่อยู่ทางเหนือสุดขอบโลกเช่นเคย โดยที่ปกครองร่วมกันกับเวลซาร์ที่เป็นคู่หู ประชากรทั้งหมดของเขาคือปีศาจ เลออนเขาปกครองเอลโลดันโด เกาะแยกที่ห่างออกจากกลางทะเล ที่ดูแล้วอาจจะใหญ่กว่าออสเตรเลียเสียอีก มันแยกตัวอยู่ท่ามกลางทะเลอย่างโดดเด่น โดนบุกรุกได้ยาก ประชากรคือมนุษย์และมนุษย์มารที่ชื่นชม และติดตามเลออนในสมัยที่เป็นผู้กล้า ส่วนลูเมนัสหากนับแล้วพื้นที่การปกครองทั้งหมดของเธอ ก็คือทุกที่ที่ศาสนาลูเมนัสได้กระจายตัวไปถึง ด้วยการสร้างชื่อเสียงนั้นทำให้เธอและคนของเธอค่อนข้างที่จะได้รับการนับถือจากมนุษย์ โดยที่มีศูนย์กลางการปกครองอยู่ที่เมืองหลวงลูนของศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิม มีทั้งประชากรมนุษย์และแวมไพร์ ทางด้านดากูริว เขาปกครองดินแดนแห้งแล้งในทิศตะวันตก เป็นอาณาเขตว่างเปล่าอันกว้างใหญ่ที่ไม่อุดมสมบูรณ์ ที่นั่นมีทางเข้าหลักเข้าสู่พระราชวังสวรรค์อยู่ด้วย รวมถึงยังถูกเชื่อว่าเป็นสถานที่เก็บศพของมังกรที่แท้จริงผู้ล่วงลับ ไม่พอยังเป็นที่กักขังยักษ์ผู้บ้าคลั่งตนหนึ่งที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับมังกรที่แท้จริง ประชากรส่วนใหญ่ของดินแดนก็คือคนยักษ์ ต่อมาก็คือประเทศที่ไม่ได้มีเขตแดนการปกครองที่เป็นรูปเป็นร่าง ในแบบผู้ไร้บ้านไร้ร่องรอยนั่นแหละ ดีโนเขาไม่มีอาณาเขตปกครองของตัวเอง ปกติแล้วก็จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ของเขตแดนของดากุลิว แต่ถ้าวันดีคืนดีโดนดากุลิวไล่ออกมาจากฐานทัพ ก็คงจะล่อนเล่ไปมาอย่างไร้จุดหมาย รอให้ดากุลิวได้สงสารแล้วรับกลับไปอีกที ริมุรุที่เห็นการใช้ชีวิตของอดีตลูกน้องจึงได้คิดในใจว่าทำไมชีวิตของแกถึงได้อาภัพจังฟ้า ผู้นำเทวทูตต้นกำเนิดนาเฟย ฉันเรียกนายเพราะว่านายนั้นสติมั่นคงยิ่งกว่าเฟลเว ทำไมผันตัวมาเป็นพวกไร้บ้านแบบนั้นล่ะ ส่วนทางด้านของลามาลิสตามปกติเธอจะอยู่ในที่ทำนักแห่งจิตวิญญาณ มิติพูดของเธอ แต่เพราะว่านั่นไม่ใช่ดินแดนที่เป็นรูปธรรมในโลกหลัก และไม่ครบองค์ประกอบของการที่เป็นรัฐในการปกครองจึงไม่ถูกนับ แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วลามาลิสที่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งที่ย้ายไปไหนมาไหนได้ตามความต้องการ สถานที่ของเธอนั้นก็ฟังดูดีกว่าที่คิดนาเนี่ย ไม่น่าเชื่อ ลามาลิสคนนั้นไม่ได้อาภัพอย่างนั้นหรอกหรอ และที่เหลืออยู่ในตอนนี้ก็คือ คนที่ยังไม่ได้มั่นคงในเส้นทางของเขตแดน นั่นก็คือทั้งลิเมโลและเมลิม ที่ตอนนี้จะต้องแบ่งเขตแดนกันใหม่ รวมทั้งดินแดนของจอมันเคแมน ที่ในตอนนี้ไร้ผู้การปกครอง อันเนื่องมาจากได้ถูกปัดตกไปจากตำแหน่งจอมารแล้วเพราะโดนกระตืบ พอถึงคราวของริมุรุกีได้พูดว่า พื้นที่ของริมุรุก็เป็นป่าใหญ่จุฬาทางพื้นที่ผนวกเข้ากับดินแดนของคาเลออนและเฟที่ตอนนี้ได้เป็นลูกน้องของเจ้าแล้วก็แล้วกัน แล้วก็เมลิมบอกว่าจะไปอยู่ที่เมืองของเจ้าใช่ไหม งั้นก็หมายถึงแบบนั้น เจ้าจะต้องจัดการเขตแดนของเมลิมด้วยตกลงไหม พอได้ฟังแล้วริมุรุอยากจะตะโกนกลับไปว่าไม่โว้ยเลยด้วยซ้ำแต่ว่าก็ยังจำเป็นที่จะต้องสำรวมมารยาทเอาไว้อยู่ แต่ว่ามันก็มากเกินไปจริงๆนั่นแหละ แล้วทำไมตัวฉันจะต้องรับผิดชอบดินแดนของเมลิมด้วย ไอ้เจ้าพวกนี้ ในขณะที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นกีได้กล่าวอีกว่าที่เหลือก็คือดินแดนจิตตาบของเคแมน งั้นก็ให้ริมุรุที่จัดการกับเคแมนได้รับผิดชอบไปก็แล้วกัน พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ได้โวยวายขึ้นมาไม่เว้ยพอแล้วดินแดนของฉันมันกว้างขวางพอแล้วนะ พอริมุรุได้ปฏิเสธกีจึงได้พูดว่าแล้วจะทำยังไงกับดินแดนของเคแมนล่ะเราจะปล่อยให้ต้นจุดนั้นเชื่อมต่อกันกับฝั่งตะวันออกรกร้างไร้ผู้ปกครองไม่ได้นะแบบนั้นจะไม่ไปกระตุ้นให้จักรวรรดิฮึกเหิมกันเปล่าๆ พอได้ยินแบบนั้นริมุรุได้คิดในใจว่านั่นสินะทำยังไงดี ดินแดนนั้นต้องมีคนรับผิดชอบแต่ว่าตัวของริมุรุเองก็ไม่อยากที่จะรับหน้าที่นั้นเพราะว่ามันปวดหัวด้วยสิ แล้วไหนจะเรื่องของการวางแผนการกองกำลังทหารแนวป้องกันกับจักรวรรดิอีกมันน่ารำคาญแน่ๆแน่นอนว่าในขณะที่ริมุรุตกที่นั่งลำบากชิเอลก็เป็นคนที่ปลดปล่อยริมุรุออกมาจากภาระนั้นชิเอลได้กล่าวว่าแจ้งเตือนให้โยนภาระนั้นกลับไปคืนให้กับโปรเจกต์นามมิริมนาวาเหมือนที่เธอได้โยนงานมาให้กับมาเตอร์ พอได้ฟังแผนการของชิเอลสุดสวยริมุรุได้คิดในใจว่า แบบนั้นก็น่าสนใจดีแต่แบบนั้นจะเรียกว่าการแก้แค้นหรือเปล่านะไม่หรอกไม่หรอกก็แค่หยอกเล่นด้วยความเอ็นดูเท่านั้นแหละ พอได้คิดแล้วริมุรุได้กล่าวออกมาว่าฉันคิดว่าเหมาะจะให้มิริมเป็นผู้ปกครองมากกว่าลองคิดดูสิถ้าเป็นชื่อของมิริมที่เป็นหนึ่งในจอมมารโบราณคงจะทำให้จักรวรรดิยำเกรงได้มากกว่าจอมมารหน้าใหม่แบบฉันแน่ๆจริงไหมล่ะ คำพูดของริมุรุมีความน่าเชื่อถือที่คล้อยตามได้ง่ายและมีมูลความจริงถ้าเป็นมิริมคาคัตโทปที่ทำลายล้างโลกได้อย่างง่ายดายก็น่าจะน่าเกรงขามพอที่จะทำให้จักรวรรดิได้เดินหมากอย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้นพอได้ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งกีได้กล่าวว่าแต่ว่ามิริมนายไม่ได้มีความสามารถในการปกครองคนเจ้ารู้ได้ยังไงว่ามันจะไม่วุ่นวายยิ่งกว่าเดิม เมื่อกีได้ถามแบบนั้นริมุรุก็ตอบว่านั่นแหละคือเรื่องที่อยากจะเสนอฉันคิดว่าเฟกับคาเลออนน่าจะพอสอนการปกครองผู้คนอย่างมีคุณภาพให้กับมิริมได้ในระหว่างนั้นเองฉันจะช่วยดูแลไปก่อนก็แล้วกันในตอนนี้ให้เป็นพื้นที่ของเธอแค่แนะนำไปก่อนส่วนฉันจะคอยดูแลตรงจุดนั้นให้จนกว่ามิริมจะพร้อม สงสัยจะเป็นโปรโมชั่นเพื่อนใหม่กีก็เลยอนุมัติอย่างไม่คิดมากดูนั่นสิมิริมจึงได้ถึงขั้นร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติยินดีมองมาทางริมุรุเลยไม่ต้องขอบคุณกันหรอกเมื่อริมุรุได้คิดแบบนั้นเชลก็พูดว่าแจ้งเตือนนั่นคือน้ำตาลำไห้แห่งความโศกเศร้าค่ะพอชิเอลได้นำความจริงมาตอกหน้าริมุรุริมุรุก็แก้ไปว่าเหมือนกันแหละนาอีกอย่างนะนี่ก็เพื่อการเติบโตของเธอเองฉันอยู่ปกป้องเธอตลอดไปไม่ได้สักหน่อยถ้าได้กลายเป็นผู้ปกครองที่ดีได้เมื่อไหร่ตัวฉันเองก็จะไม่มีเรื่องจะต้องเป็นห่วงเธอแล้วหรอมังเท่านี้การแบ่งดินแดนปกครองก็จบลงรอยกันแล้วลามาริได้บอกว่าเธอจะย้ายมาอยู่ที่เมืองของริมุรุอย่างถาวร ถึงมันจะดูเหมือนว่าเป็นตัวกินบ้านกินเมือง แต่จริงๆแล้วก็แอบจะมีประโยชน์อยู่ การควบคุมภูตของเธอนั้นสามารถสร้างระบบการสื่อสารภูตได้ด้วย เพราะแบบนั้นการติดต่อสื่อสารการประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ ในระยะไกลก็จะง่ายยิ่งขึ้นมาก ริมุรุจึงได้มอบหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ชุมชนให้กับเธอ แล้วก็มีแผนการอยู่เหมือนกันว่าจะเปิดเส้นทางเขาวงกตของเธอให้กลายเป็นที่เดินเล่นลับๆของริมุรุและเดอะแก๊งหลังจากเรื่องนี้มาได้จบลง หลังจากแบ่งดินแดนกันเสร็จแล้วมิลิมได้ หลังจากแบ่งดินแดนกันเสร็จแล้วลามาริได้กล่าวขึ้นมาว่าใช่แล้วใช่แล้วริมุรุให้บอกเรื่องนั้นเลยไหม พอได้ฟังคำถามนั้นริมุรุก็บอกว่าเรื่องนั้นอ๋อบอกเลยสิตามใจเธอเลย หลังจากได้รับคำอนุมัติจากริมุรุลามาริได้กล่าวว่าคือที่จริงแล้วเป็นความลับสุดยอดนะแต่ว่าเห็นเป็นคนรู้จักกันมาเก่าแก่คือว่านะหลังจากนี้ริมุรุกับพวกข้าได้เตรียมแผนการประชาสัมพันธ์เมืองกันเอาไว้ตอนเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลิและจะมีงานเฉลิมฉลองครั้งใหญ่จัดขึ้นงานเปิดประเทศมีแผนว่าจะมีหลายอย่างเลยล่ะถ้าใครสนใจก็มาได้นะ ที่จริงแล้วก็ยังไม่มีแผนการไปชิ้นเป็นอันมากเท่าไหร่มันก็แค่ความฝันฟั่นเฟืองไปเองอยากจัดงานรื่นเริงของสลามกับมังกรแล้วก็ภูตเท่านั้น แต่ไปไปมาๆกลับกลายเป็นจริงเป็นจังกันมากยิ่งขึ้นเลยมีแผนการว่าหลังจากเรื่องทุกอย่างมาได้จบลงแล้วก็จะจัดงานเฉลิมฉลองครั้งใหญ่เพื่อสรรเสริญผู้ที่มีส่วนร่วมในชัยชนะในครั้งนี้ตอนแรกได้คิดเอาไว้เพียงแค่นั้นแต่มาหลังๆก็อยากจะเปิดให้แขกที่มาจากที่อื่นมาเข้าร่วมได้ด้วยเพื่ออวยความมั่นคงของเทมเพส พูดในแง่ดีก็คือการสร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศของพวกเขาให้ดูดีหลังจากนี้ที่เป็นจอมมารชื่อเสียงและหน้าตาก็คงจะเป็นที่รู้จักกันกว้างขวางถ้ารวมกับที่มีของพวกกาเซลและฟิลที่บอกว่าจะช่วยกระจายข่าวลือให้มันก็คงจะดังขึ้นไปอีกขั้นแต่ถ้าตามความเป็นจริงแล้วก็คืออยากจะอวดเวลาพวกเรามีของดีอะไรก็อยากจะอวดให้กับคนอื่นที่ไม่มีได้อิจฉาน้ำลายฝ่อไหลเล่นๆเพื่อความสะใจมันเป็นนิสัยที่ไม่ดี แต่ว่าก็แก้ไม่หายสักทีมีแผนการหลายอย่างเต็มหัวไปหมดเลยกว่าฤดูใบไม้ผลิก็หลายเดือนมีเวลาเตรียมการได้ทันอยู่พอดีแล้วหลังจากที่เรื่องของพวกริมุรุได้จบลงมิลิมได้กล่าวว่าไม่มีเรื่องอะไรแล้วสินะงั้นต่อไปเป็นตาของข้าพูดบ้าง มิลิมได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่โกรธและใช้มือเล็กๆทั้งสองข้างทุบลงบนโต๊ะอย่างรุนแรงจนได้เกิดเสียงที่ดังสนั่นแล้วโต๊ะเองก็ยุบลงไปเลยไปกดอะไรมาจากที่ไหนกันล่ะครับคุณหนูน้อย และแม่ลิมก็ได้กล่าวต่อว่า เรื่องนั้นมันหมายความว่ายังไงอธิบายมาเลยนะริมุรุ พอมิริมได้พูดแบบนั้นริมุรุไม่เข้าใจจึงได้ถามกลับมา อธิบายฉันทำอะไรผิดหรอ พอเห็นริมุรุตอบแบบนั้นมิริมก็พูดว่าอย่ามาไขสือเลยนะ แบบนี้ประโยคเปิดตัวสุดเด่นของข้าอย่างว่าฮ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 ่าข้าคือดากอนอยเพียงหนึ่งเดียว จอมารมิริมนาวา ก็ใช้ไม่ได้แล้วสิ ถ้าเจ้าเองก็ได้กลายเป็นดากอนอยเหมือนกันแบบนี้ มันไม่แฟร์มันไม่แฟร์เลยริมุรุได้เริ่มเข้าใจความหงุดหงิดของมิริมแล้ว เขาได้คิดในใจว่านั่นแหละครับคือเวลาที่ความชิบหายของการแก้ตัวน้ำไหลไฟดับได้เริ่มขึ้นมาอย่างแท้จริงแล้ว มิริมนะมิริมถัดจากนั้นก็มีเสียงเอแห่งความสงสัยได้ดังมาจากทุกทิศทุกทางรอบวงโต๊ะของเหล่าเจ้ามาร สายตาทุกสายตาทั้งหมดได้หันมามองที่มิริมกับริมุรุสลับกัน ก่อนในที่สุดแล้วจะค้างอยู่ที่ริมุรุด้วยสายตาที่เค้นหาคำตอบอย่างไม่เกรงใจ หลังจากที่มิริมได้พ่นความรักอันแสนจะสลักสำคัญของริมุรุเสร็จแล้ว เธอเองก็นั่งมอง เธอยิ้มใสๆออกมาเหมือนว่าจะนั่งมองดูความซวยของริมุรุอยู่เฉยๆยายตัวแสบที่น่ารักที่ชอบก่อเรื่องนี้อีกแล้ว คราวนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ อย่างการพังประตูเสียด้วย ฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย สงสัยเธอจะโกรธที่ฉันได้บอกว่าจะให้เธอปกครองดินแดน เป็นการเอาคืนที่เจ็บแสบที่สุดที่เคยโดนมาเลย ลืมนึกถึงความจริงที่ว่ามังกรที่แท้จริงก็รับรู้ถึงการมาอยู่ของกันและกัน ดาโกนอยเองก็รับรู้ได้ถึงเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ของตัวเองอยู่เหมือนกัน ในตอนนั้นชิเอลได้พูดว่า ทำสิ่งที่มาสเตอร์ถนัดค่ะ อธิบายให้ดูคลุมเครือและไม่เกรงใจที่สุดเท่าที่จะทำได้ พอได้ยินแบบนั้นริมุรุก็ตอบว่า โอ้โห สมแล้วที่เป็นคุณแฟน ขนาดเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ยังจะแถกันได้สุดยอดมากเลยนะครับ พอชิเอลได้ยินแบบนั้นเธอก็ตอบว่า ขอบคุณค่ะมาสเตอร์ที่รัก และนั่นมันก็ไม่ใช่คำชมสำหรับริมุรุด้วย เขาอยากจะพูดออกไปแบบนั้นจริงๆ แต่พูดออกไปเดี๋ยวก็โดนโกรธอีก ริมุรุจึงได้ตัดสินใจเงียบเอาไว้ดีกว่า ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า